กลับมาพบผม Toze Channel ต่อช่วงที่2ครับกับปลาจีนคอนยกนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลพระหลักเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับหรือศาลหลักเมืองปราจีนนั่นเอง นะ ก็ไม่ได้มานานมากๆแล้วครับเคยมาหนึ่งรอบรอบนี้รอบที่2นานมากแล้วตอนนั้นยังทำ ถ่ายทำไม่เป็น <laughs> นะ อัดคลิปไม่เป็นกดวิดีโอไม่เป็นอะไรอย่างนี้นะครับ แต่รอบนี้ทำเป็นแล้ว นะครับ ใช้เวลาสั้นๆ โอ้โหมี ครับ ศาลหลักเมืองนะครับ โอ้บางจังหวัด เจ้าพ่อบางจังหวัดเป็นเจ้าแม่นะครับไม่เหมือนกันนะ ใช่ใช่ นี่ครับโอ้โหสวย หันไปทาง ด้านหลังคุณผู้ชมนี้ก็จะเจอกับแม่น้ำปราจีนบุรีนะครับแต่ผมคงเดินออกไปได้ไม่ไกลมากนะ เพราะว่า พื้นร้อนอยู่ นี่เลยครับ ศาลพระหลักเมือง จังหวัดปราจีนบุรี นะครับ โชคลาภเงินทองกอไก่ให้โชคด้วยนะครับผม สวยมากๆครับ ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่หนึ่งครับ กลับมาพบกับผมต่อช่วงหน้ากับปราจีนคอนยก